อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของคลาสแม่นะคะ ส่วนคลาสลูกก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 คลาสค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในส่วนของคลาสแม่นะคะ ก็คือจะส่งพวกข้อมูลแล้วก็ attribute ให้คลาสลูกได้ทำงานค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะกำหนด Object แต่ละตัวว่าอันไหนนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยบ้างนะคะ แล้วก็ตัวไหนนะคะ เราจะต้อง getter setter ก่อนค่ะ ในส่วนของ private นะคะ ก็คือเราตั้งให้ใช้ได้เฉพาะในคลาสนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเลยจะต้องมี getter setter ก่อนค่ะ ก็คือจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ในส่วนของpublic นะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถเรียกใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ต้องมี get set นะคะ ต่อมาจะเป็นหน้าตาของคลาสลูกนะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้องเรียกใช้งาน express จากคลาสแม่ก่อนนะคะ ก็คือเรียกสิ่งที่อยู่ในคลาสแม่ออกมาใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกำหนด Object ใหม่ขึ้นมานะคะ ในที่นี้เราก็จะกำหนดเป็น money นะคะ แล้วก็เราอยากจะให้เอามาใช้งานได้ด้วยนะคะ เราก็เลยมีเป็น get money กับ set money นะคะ ในส่วนของ get money นะคะทำขึ้นเพื่อที่เราจะให้เอาออกมาใช้งานนอกคลาสได้นะคะ หรือว่าเป็นการคืนค่าข้อมูลที่เราได้ระบุลงไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของ set นะคะ ก็คือเรากำหนดมาว่าตัว money เนี่ยเราจะให้มันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราก็จะให้มันมีฟังก์ชันว่าเงินเนี่ยในกระเป๋าเรามีอยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราก็จะระบุเป็นจำนวนเงินไปค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ override นะคะ override เนี่ยก็คือการที่เรานำสิ่งที่อยู่ในคลาสแม่นะคะ มาใส่ลงในคลาสลูกนะคะ อันนั้นก็คือเป็นการเรียกว่า override method นะคะ override ที่เราเอามาใน 2 ตัวนี้นะคะ เพื่อที่เราจะนำมาใส่ค่าของในบรรทัดนี้ค่ะ
ไปนะคะก็เป็น Product นะคะ ก็ อันนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่า เรียกใช้จากคลาสแม่นะคะ extend นะคะ นี่เรียกใช้จากคลาสแม่ ส่วน override ก็เหมือนกับว่าเรียกสิ่งที่อยู่ในคลาสแม่มาใช้ค่ะ ก็อันนี้นี่นะ เซตอันนี้นะคะ เหมือนกับกำหนดรสชาติไอศครีมค่ะ ก็แบบ นี่มีช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้ mint choc นะคะ ส่วนsuper ก็เหมือนกับว่า เรียกมาก่อนแล้วก็ พอใช้งานเสร็จมันจะคืนค่าทันที อันนี้ก็เป็น switch ก็เหมือนสร้างเงื่อนไขขึ้นมาว่า สมมติเราเลือก 1ใช่ไหมคะ ก็ จะให้มันแสดงผลแบบนี้นะ ก็คือ ไอศครีมช็อกโกแลตค่ะ ส่วน เช็คอันนี้นะคะ ก็เหมือนให้มันออกจาก loop switch case เวลาเราใช้เสร็จเราก็จะต้องมีเบรก คืออันนี้ค่ะ เพื่อที่ให้มันหยุดจากการทำงานค่ะ ส่วน default ก็ ถ้าแบบไม่ตรงเงื่อนไขก็ให้มันแสดงแบบนี้นะ แล้วก็ ให้มันกลับขึ้นไปเหมือนเดิม ก็คือให้นี่นะคะ ให้มาเลือก ไอศกรีมค่ะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ เหมือนกับข้างบนก็แบบให้มัน return ค่าที่กำหนดฟังก์ชันเมื่อกี้นะคะ อันนี้ แล้วก็แบบ ให้มัน return ค่าพวกนี้ออกไปใช้งานได้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เหมือนกับ แสดงผลข้อมูลว่าร้านนี้มีไอศกรีมอะไรบ้างค่ะ นี่ ก็จะมีแบบช็อกโกแลต mint choc วานิลา cookie and cream แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
หน้านี้คือ main method คือที่เราจะเอาคลาสทั้งหมดก่อนหน้านี้มาใช้งาน ก่อนอื่นก็สร้าง Object ขึ้นมาก่อน 2 ตัว ที่เราเรียกมาจากคลาส Product แล้วก็คลาส Shop เราใส่ชื่อ class product แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ อันนี้ใช้ชื่อเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นตัวเล็กแทน แล้วก็ new product บรรทัดนี้ก็เหมือนกัน ใส่ชื่อ class ตั้งชื่อแล้วก็ new สองบรรทัดนี้เราสร้างขึ้นเพื่อที่จะเรียกใช้งานเฉยๆนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นการเรียงลำดับแสดงผลว่าจะให้อันไหนขึ้นก่อนหลัง ทดลองรันให้ดู จะได้แบบนี้นะคะ เราใส่เข้ามาก่อนเพื่อแสดงให้ดูว่าเงินที่เรามีอยู่ไล่ลำดับจาก set money ที่เราทำไว้ ว่าเรา input เข้าไปจะมีเงินกี่บาท อันที่สองพอเราใส่เงินที่ต้องการเข้าไป มันจะแสดงผลว่าเราใส่เงินไปเท่านี้นะ มีเงินอยู่เท่านี้ ส่วน percent dot 2f คือให้มันแสดงผลที่เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เช่น เรามีเงินอยู่ 10 บาท 50 สตางค์ ให้มันแสดงผลตรง 50 สตางค์ออกมาด้วย เพราะถ้าเราไม่ใส่มันจะไม่แสดงผล ส่วน slash n ก็คือให้มัน enter ลงมา บรรทัดต่อมาก็คือให้มันแสดง product ของเราว่ามีอะไรบ้างในร้านไอศครีมของเรา เช่น ใส่จำนวนเงิน 200 มันก็แสดงให้ดูว่าร้านของเรามีอะไรบ้าง ต่อมาคือ product set no ตรงวงเล็บเป็น setting เอ้ย string ก่อนหน้านี้เป็น double เราก็เลยเซตค่าให้มันเป็น0ก่อน เพื่อที่เราจะได้ input ค่าเข้าทีหลัง แต่บรรทัดนี้เป็น string เป็น0ไม่ได้ ก็เลยต้องให้มันว่างไปเลย เพื่อที่จะได้ใส่ลงค่าลง ต่อไปก็เป็นเงื่อนไขของ product set product get no ว่าถ้าเราใส่ 135 มันจะแสดงผลแบบนี้ ใส่ 24 จะแสดงผลแบบนี้ ที่เราต้องแยกเพราะว่ามันมี 2 ราคาก็คือ ราคา 30 บาทกับราคา 35 บาท จะได้ว่า 135 เท่ากับ 30 บาท แล้วก็ 24 เท่ากับ 35 บาท ลองรันให้ดูนะคะ เลือกรสเป็นรสที่2มันก็จะบอกว่า รส มิ้นท์ช็อกไอศครีมราคา 35 บาท นะคะ ต่อไปก็เหมือนกันเลยก็คือเราใส่ค่าให้มันเป็น0ก่อน เพื่อที่เราจะได้ใส่ค่าทีหลัง สุดท้ายก็คือ แค่ให้ค่าพิมพ์เรียกอันนี้ออกมานะคะ เรียกตรงนี้ออกมา ก็คือ มันคือตรงนี้นะคะ แบบเรากำหนดฟังก์ชันไว้ใน Object นี้ ว่าแบบให้มันทำงานยังไงบ้าง ของเราให้มัน return ค่าราคาทั้งหมดกับยอดเงินคงเหลือ ถ้าเงินมากกว่าหรือเท่ากับ0แต่ถ้าน้อยกว่าจะขึ้น not enough money to pay เลือกจำนวนเอาเป็น2ค่ะ มันก็จะบอกนะคะว่า ราคาทั้งหมด 70 บาท ยอดเงินคงเหลือ 130 บาท ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับร้านไอศครีมของเรา